ผมไม่อยากทำแบบนี้เลยอะ่ะเดี๋ยวทุกคนก็แบบบอกว่าแบบแบบหมั่นไส้เชฟตอนชิมอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ทำแซลมอนแช่น้ำปลาก็จะคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลานะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อน มีน้ำมะนาวมีน้ำปลา นะครับพี่แล้วก็มีน้ำตาลทรายแซลมอนดิบหรือว่ากุ้งดิบแน่นอนเคล็ดลับสำคัญของการทำพวกนี้คือต้องสดถ้าไม่สดก็จบข่าวครับน้ำมะนาวนะครับประมาณสัก1ช้อนแบบนี้แล้วก็น้ำปลากับน้ำมะนาวเท่าๆกันอย่างละ1ช้อนโต๊ะแล้วน้ำตาลทรายอ่ะแค่ครึ่งช้อน นี่แหละคือเคล็ดลับสุดท้ายไอ้ตัวน้ำตาลนี่แหละมันจะทำให้ไม่ว่ากุ้งของพี่หรือแซลมอนของพี่อ่ะมีรสหวานอร่อยน่ารับประทานมากขึ้น แล้วก็คนใจเย็นๆคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายก่อนพอคนจนน้ำตาลละลายได้ที่แล้วพี่เอาไปแช่แซลมอนเนี่ยเอาไปแช่ไว้อย่างนี้เอาละครับผมแค่นี้เลยอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือเวลาแช่เนี่ยต้องเอาเข้าตู้เย็นถึงจะอร่อยถ้าไว้แบบนี้เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละต่อมามาดูส่วนสำคัญกันกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอนแช่น้ำปลาแน่นอนสำคัญที่สุดคือตัวน้ำมันมาดูกันกระเทียมให้ใช้กระเทียมจีนแล้วก็ตัวนี้ครับพริกครับพริกเน้นเลยถ้าชอบเผ็ดๆพริกขี้หนูสวนแต่ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนหรือพริกขี้หนูธรรมดาย้ำสีเขียวอร่อยกว่าสีแดงแน่นอนถ้าจะทำน้ำจิ้มแบบนี้นะพริกก็ประมาณจริงๆอ่ะเท่าๆกับกระเทียมแหละอาจจะให้กระเทียมเยอะกว่าหน่อยพี่ต้องใส่เกลือนิดนึงอย่าเยอะเกลือเนี่ยมันจะทำให้ทั้งพริกทั้งกระเทียมพี่อ่ะสีสวยอันนี้ผมพี่จะตำก็ได้ แต่ว่าปกติเวลาเรากินกุ้งแช่น้ำปลาเขาจะไม่แหลกนะเขาจะเป็นสับมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าจะให้อร่อยอ่ะสับดีกว่าอย่าตำเนี่ยได้พริกกับกระเทียม มันสับรวมกันได้นะเพราะเราทำน้ำจิ้มอันเดียวกันอยู่แล้ว ต่อมาผมก็ปรุงต่อแล้วน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะนาวเท่าๆกันเลยน้ำมะนาวอาจจะล้ำๆกันหน่อย แล้วก็น้ำตาลนะเมื่อกี้น้ำปลา2น้ำมะนาว2แต่ว่าน้ำตาลจะแค่1ถ้าแบบเนี้ยพี่ดูสิน่ากินมากเลย แล้วมันหอมมากแล้วพี่ดู อย่างที่ผมบอกพอใส่เกลือลงไปตอนที่สับอ่ะเห็นไหมมันไม่ดำเลยกระเทียมอะไรสวยเลยเอาละครับมาผมไปเอาแซลมอนมาจัดลงจานแล้วง่ายง่ายพี่อร่อยด้วย พี่เอ้ย เสร็จแล้วพี่แซลมอนแช่น้ำปลา รสชาติเปรี้ยวนำพี่ต้องเปรี้ยวนำเค็มตามหวานนิดๆแล้วมันจะไปหวานจากเนื้อแซลมอนถ้าพี่ปรุงน้ำหวานแซลมอนพี่จะจืดเพราะฉะนั้นอย่าปรุงน้ำยำออกหวานนะ โหมันเด้งมากเลยอะ